สำหรับชาวราศีกรกฎนะครับโชคลาภในเดือนตุลา66 นี้ทิศทางจะเป็นอย่างไรนะครับเรามาดูกันนะครับก็บอกว่าช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยเขาบอกว่าทิศทางของคุณเนี่ยนะในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเนี่ยมักจะเป็นในเรื่องของเลขบ้านเลขรถนะครับนะ เขาบอกว่าเลขบ้านเลขรถเนี่ยนำโชคนะครับไพ่10ถ้วยเนี่ยเขามันพูดถึงความสัมพันธ์ในบ้านนู่นนี่นั่นหรืออาจจะเป็นเลขที่เกี่ยวกับคนในครอบครัวนะครับนะคิดอยากจะทำอะไรใหม่ๆนะมีโอกาสสำเร็จนะครับนะสร้างเนื้อสร้างตัวได้ตั้งแต่ครึ่งเดือนแรกนะครับชาวกรกฎนะหยิบจับอะไรเนี่ยถามว่าเป็นเงินไหมก็บอกเป็นจุดตั้งต้นที่ดีดีกว่าไพ่เหรียญมันไม่ขึ้นมานะครับเขาบอกว่าอย่างน้อยได้เริ่มต้นแล้วนะมีโอกาสที่จะรุ่งนะไพ่6ไม้เนี่ยนะพูดถึงความสำเร็จในเรื่องของการงานอาชีพเสริมธุรกิจเสริมนะครับไปกันต่อช่วงครึ่งเดือนหลังนะครับนะก็บอกว่าครึ่งเดือนหลังเนี่ยนะ เมื่อกี้บอกลืมบอกว่าเขาบอกว่าถ้าซื้อลอตเตอรี่ซื้อกับผู้หญิงนะครับ เขาบอกว่าครึ่งเดือนหลังเนี่ยนะถามว่าเป็นเดือนที่ดีไหมก็ต้องบอกว่าเป็นเดือนที่ดีนะครับไพ่3ถ้วยเนี่ยมันขึ้นมาเขาบอกว่าแหมในเรื่องของเลขเลิกเนี่ยมักจะมาจากอะไรเพื่อนใกล้ตัวนะสังคมใกล้ตัวนะครับนะบางทีแหมแบ่งปันนะร่ำรวยร่ำรวยกันนะครับนะคิดอยากจะทำอะไรนะหรือว่าบางคนเนี่ยเริ่มตั้งแต่ต้นเดือนนะปลายเดือนเนี่ยได้รับเงินละ สำหรับชาวราศีกรกฎเนี่ยนะครับมีโอกาสได้รับเงินปันผลมีโอกาสได้รับเงินจาก โบนัสนะครับมีโอกาสได้รับเงินจากธุรกิจที่คุณสร้างมานะครับ ย้อนกลับไปอีกนิดนึงนะถ้าซื้อลอตเตอรี่ก็ซื้อกับเด็กนะครับคนที่อายุน้อยกว่าคุณนะครับผิวขาวได้ก็จะดีก็จะถูกชะโลกกันไปนะครับประมาณนี้นะสำหรับชาวราศีกรกฎโชคลาภตุลา66นะครับ